ท่านใดที่มีอาการเหน็บชาชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าขาบวมจากเหน็บชานะเจ้า สมุนไพรชนิดนี้เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ควรมีไว้ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมปะกันแฮมแล้วกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้เจ้า ภัททา Supasit เจ้า วันนี้สมุนไพรที่พัดจะมาบอกคุณผู้ชมนั้น สมุนไพรชนิดนี้เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ควรมีไว้ติดบ้านเจ้า นั่นก็คือต้นกรดน้ำ ต่างบ้านพัดเปิ้นจะฮ้องว่าจ้าหอมป้อมเจ้า หลายๆตี้ฮ้องบ่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นว่ากระต่ายจามใหญ่ กัญชาป่า มะไฟเดือนห้า บางตี้ก็ฮ้องว่าขัดมอนเทศ ขัดมอนเล็ก แล้วก็บางตี้ก็ฮ้องว่าเทียนนา ปีกแมงวัน หญ้าพร่ำสามวัน หญ้าหูปลาช่อน แบบนี้นะเจ้า แล้วแต่ท้องถิ่นเปิ้นจะฮ้องเนาะ แต่ที่หลักๆก็คือเปิ้นฮ้องว่ายากรดน้ำเจ้า เป็นสมุนไพรที่สุดยอดมากเลยเจ้าคุณผู้ชม สมุนไพรชนิดนี้ควรมีติดบ้านไว้แต๊ๆเลยเจ้า เพราะว่าสรรพคุณของเปิ้นนั้นเด่นพอสมควรเจ้า เยอะมากๆเลย ใช้ได้ทุกส่วนเลยเจ้า เอามาทำยานี่นะ ทั้งใบ ผล ราก ลำต้น ทุกส่วนเลยเจ้า จะเอามาทำเป็นสมุนไพร สำหรับวันนี้ท่านใดที่มีอาการชา ขาบวมจากเหน็บชานะเจ้า ชาปลายมือปลายเท้า กรดน้ำช่วยท่านได้เจ้า เราจะใช้ทั้งต้นเลยเจ้า ถอนมาทั้งต้นเลยนะเจ้าคุณผู้ชม ล้างให้สะอาด รากเปิ้นก็จะมีดินติดก็ล้างให้สะอาดก่อนนะเจ้า จากนั้นซอยหรือว่ามัดลงไปในหม้อดินเลยเจ้า ใช้น้ำหนึ่งลิตร หนึ่งต้นแบบนี้ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะเจ้าเนอถ้าต้นใหญ่ก็ใช้น้ำปริมาณเพิ่มขึ้นเจ้า แต่ต้นเล็กๆแบบนี้ใช้น้ำหนึ่งลิตรเจ้า ต้มจนเดือดสิบนาทีเจ้า พอเดือดได้สิบนาทีแล้วเราก็ปิดไฟเนาะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงเจ้า น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะเจ้าใส่ลงไป จากนั้นก็กรองเอาน้ำมากิน เช้ากลางวันเย็นเจ้าคุณผู้ชม สูตรนี้ได้ผลดีมากๆเลยเจ้า ท่านใดที่มีอาการเหน็บชา ชาปลายมือปลายเท้า หรือว่าขาบวมจากเหน็บชานะเจ้า ที่สำคัญแก้ขัดเบาได้ตัวเจ้าคุณผู้ชม สูตรนี้เด็ดมากๆเลยเจ้า และมีแหมสูตรหนึ่งก็คือท่านใดที่ปวดตามข้อปวดเส้นปวดเอ็น คล้ายๆจะเป็นกระใสเส้นนะเจ้า ปวดตามเนื้อตามตัว ทำงานหนักปวดข้อปวดเข่าเนี่ย ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันเจ้า เราจะใช้ทั้งต้นเลย ต้ม ถ้าต้นเล็กแบบนี้จะใช้สองต้นนะเจ้าเนอถ้าต้นใหญ่ก็ใช้ต้นเดียวเจ้า ถอนมาทั้งต้นเลยล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปต้มในน้ำหนึ่งลิตรเจ้า ต้มสิบนาที จากนั้นก็เอามาดื่มกิน น้ำเปิ้นจะออกเป็นสีแดงๆเจ้าคุณผู้ชม แต่บ่มีรสเฟื่อนเนาะ กินได้สบายๆเลยเจ้า ท่านใดที่มีอาการปวด เป็นกระใสเส้นอย่างที่พัดว่าลองใช้ ต้นจ๊าหอมป้อมนี่นะเจ้า หรือว่าบางตี้เปิ้นก็จะฮ้องว่ากรดน้ำเนาะ สมุนไพรชนิดนี้ช่วยได้ดีเลยเจ้าคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดไปเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า